ครับมาฮอดแล้วก็ สิย่างเข้านะครับ พื้นที่ โอ้อาหารการกินก็หลาย วันนี้ทำการเปิดฤดูกาลอยู่ที่วัดนะครับ โอ้
ของท่านตรง
มื้อนี้ไคอยู่
ภาษานะครับที่สังกะสีแม่ครับหน้า
ฝนบ่ตกบ่จืด
มาแล้วครับ เย็บ
ป๊าดพี่น้องมา
โยนออกไป
ปูสาดจองเต็มแล้วบัดนี้
เมื่อนี้นะฝนบ่ตกคนมาก
คักแท้
บ่มีที่จะอยู่แน่นอน แล้วก็บ่ตกดอก
ปื๊ด
ไปทางอื่นแล้ว
พี่น้องมาจองเต็มมากหลัก คือคักแท้ เฮ้ย เต็มหมดแล้วว่ะ
ทีมงานตอนนี้ก็
ทางด้านหน้าเวที
รีบแต่งหน้าเลยนะครับวันนี้เรา ทำเวลาเร็วหน่อยนิดนึงเดี๋ยวหมู่ต่อต่อไปเฮาชินแล้วเฮากระจังตามสถานการณ์ อุปกรณ์แล้วก็แต่งหน้าโดยอีกอีกสักครู่นะครับสวดมนต์พร้อมกัน
เบ้ยแล้วเบิ่งพี่น้อง เต็มหมดแล้วอากลากแล้วอายาแล้วพี่น้อง เบิ่งพุ่นน่ะ ผู้ใดมาจ้าบ่มีหม่องนั่งเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
สิขอ เหตุใจ ให้เศร้าคิดฮอดดอกพี่ เจกระสังเป็นแนวนี้เจกระสังเป็นแนวนี้ที่น้ำดีแต่เขามีแฟนอยู่อดให้ใจเยอะใจเขาหูให้หูให้หูให้หูว่าเอาอันนี้ที่น้ำห้อนกลับไปนอนกอดหมอนเสียงข้างเป็นอย่างกระต่างบ่ขอบอกสิขอ ทน เอา บ่ขอ เว้า บ่มีสิลายขอคิดฮอดสิได้บ่บ่อยากให้ปากดอกน้อยแค่นี้ก็พอก็ไปต่อน้อยยันเจ็บจะเล่นอกหักย้อนคนหลายใจวาสนาบ่ลายสิขอเพียงใจให้สาวคิดฮอดดอกพี่ เจกระสังเป็นแนวนี้เจกระสังเป็นแนวนี้ที่น้ำดีแต่เขามีแฟนอยู่อดให้ใจเยอะใจก็หูให้หูให้หูให้หูว่าเอานี่คิดทำกลับไปนอนกอดหมอนเสียงข้างเป็นอย่างกระสังบ่ขอบ่โอ สิขอ ทนเอาเอาบ่ขอ เว้า
โอ้ ระบบเสียง สุดยอดมาก ดังดีดังม่วน ใส อีกจักหน่อยเพิ่นก็
เช็คเช็ควัดจูเฮเฮสวัสดีครับสวัสดีครับ
สิ ไหว้พระแล้วครับ ปีนี้เพิ่นว่าสิทำการแสดงตั้งแต่วัน โอ้ พี่น้อง
เสียงจากเวทีทำการแสดงสดทีมงานหมอลำร่วมสมัย หมอลำใจเกินร้อยหนึ่ง ทศวรรษนะครับผมคำขึ้นเมื่อนี้คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลของโรงแรมหมอลำใจเกินร้อยโดยการนำทีมงานของหัวหน้าบอยศรีชัยพร้อมด้วยนะครับซอแอนอรดีนะครับนำผลงานยิ่งใหญ่อลังการนะครับหนึ่งทศวรรษของหมอลำใจเกินร้อยมาฝากตอนพี่ตอนน้องมิตรหมอแคนแฟนๆหมอลำพี่น้องจากนะครับทุกๆสถานที่ที่เสียสละเวลาอันมีค่าเดินทางมาให้กำลังใจคำขึ้นวันนี้ขออนุญาตอีพ่ออีแม่พี่น้องที่นะครับอยู่ในบริเวณงานนะครับที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับผมให้ทุกท่านลุกออกไปข้างนอกก่อนเด้ออีแม่เด้อนะครับออกไปซื้อบัตรสกอนนะครับผมรบกวนนะครับพ่อพ่อแม่แม่นะครับผมแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยนะครับที่อยู่ในบริเวณงานนะครับผมเรียนเชิญออกด้านนอกสังกะสีก่อนนะครับ
กำลังสิไป
ครับผม
อัน
สิว่าบ่มีส่วนเกี่ยวของบ่ได้มื้อนี้เพิ่นมาเป็นส่วนหนึ่งเด้นี่
จำหน่าย บัตร
โมแมนบ่ครับ
พิธีกรเว้าผิดเดี๋ยวตีปากมาเลยนี่ ป้าดสิมาว่าบ่มีส่วนเกี่ยวของนี่แหละส่วนสำคัญน่ะ
ส่วนสำคัญแม่นบ่ครับ
แม่แม่จ๋ารบกวนเพราะว่ามันหลายคนเนาะขันขันบ่หลายให้ทีมงานมาดูแลได้อยู่แต่ว่าอันนี้มามาเข่าแต่หัวคำแล้วมาหลายรบกวนนี่แม่เด้อแข็งแรงแข็งแรงกำลังขาดีๆย่างไปซื้อบัตร นิดนึงนะครับ ขอบคุณครับมาตาฟังไส้กับมามาจากมาจากพิจิตรเชียงใหม่ ขอบคุณหลายๆครับ จากโคราช จำได้นี่ขาประจำเลยนี่ จำได้ครับ ฟังซ้ายของอีหยังล่ะแม่ โอมกอขอบคุณครับเดี๋ยวแม่เดี๋ยว ลูกขออนุญาต รบกวนนี่แม่ ออกไป สนับสนุนสกอน นะครับ แหกหมันให้เด้อแม่เด้อเมื่อนี้มาแหกหมันให้ลูกให้หลานนะมาเลี้ยงซอยกัน อ๋อทะเบียนรถหนึ่งเก้าสี่หกขอนแก่นขยับรถด้วยนะครับ ทะเบียนรถหนึ่งเก้าสี่หกจังหวัดขอนแก่นขอไข่มอมา หนึ่งเก้าสี่หกขอนแก่นขยับรถด้วยนะครับ
ไป ครับพี่น้องมาเนี่ย ออกไปซื้อบัตรซื้อตั๋ว
ทีมงานสังกะสีมันสิขยายสังกะสีครับผมครับ
สักวันครับจังค่อยเข้ามาใหม่ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ
อันนี้คือความอบอุ่นความหักความผูกพันอีพอยแม่สละเวลามาก
พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ไก่บันไดกับ